กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสมองสบอน
หาบ่
ขลุ่นเอาบ่าวขวัญ
กลับสบายดีเพื่อนพี่น้อง
หากระตื่น ยังเหมิดอยู่เลยทุกคนเนาะแต่ในกล่องมันคือแจ้ง
มากระตื่นแล้วบ่ ปะ
ตะเวนบ่ทันได้ขึ้น สิพากันไปตลาดนะห้อยปังทุกคน แดดไว้เลย บ่ทันได้มีไผลุกสำทุกคนเลย
มันบ่เศร้าเกินบ่วะ
สาวดอก
มันเป็นหยังดอกเนาะเกิดกระหอนเนาะ
มันสิเข้าหกโมงแล้วเด้ ตลาดนัดตอนเช้าทุกคนบ้านปัง ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแหน่เนาะ มื้อนี้งบสามร้อย <laughs> เงินขายไก่บ่ขวัญ อากาศก็สิหนาวแหน่จักหน่อยทุกคนเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ อ่ะมีน้ำหมอกบ่ เออ มาฮอดหมู่บ้านก็ได้ทุกคน แต่ว่าสิมีคนหรือบ่ บ่ควรนะว่ามาเช้าเกินทุกคนเลย แต่ว่าฮอดก็สวยเติบ หลายคันเนาะ ยังบ่มีคนเลย
เรียกมันจะได้เรื่อง
ใกล้ๆจอดใกล้ๆคันนี้ แล้วเมื่อบ้านแล้วบ่
เนาะ
ฮ่าโทษผักบัวมันยาวแหละ เอา
<laughs>
เออปูมาส่งบ่ มาส่งบ่ เห็นกายกันเลยน่ะ
มาเออเพิ่นมาส่ง
หันแล้วจะว่าคือบ่เห็นมีแนวกินว่าเพิ่นมาซื้อของกิน
ร้านยังบ่ตื่น
ยาวอะลีเนาะ ไป
เออจักหน่อยจากสิมาเอา
เดี๋ยว คนมาลงน่ะมาแต่เช้าทุกคนเลย แต่คนมาซื้อนี่ ยามหนาวแน่ก็สิบ่มาไวปานใดทุกคนก็สิสิสวยๆแน่ เอายังเฮ้ย คนมาขายนี่ก็แถวบ้านนี่แหละทุกคนเลย คนบ้านไกลเฮือนเคียงกันได้หยังก็เอามาขาย ได้หยังก็เอามาวางลงเนาะ มีเขียด มีกบ มีมักพริก
เด้อมาพี่ติ๊บงามๆเด้อ ขายได้แต่ละร้อยเดียวร้อยเดียว
ไข่แตะละร้อยทุกคน อยู่บ้านเฮาแตะร้อยปลาย ฮะ บอกเขาเด้อ
ข่อยแซ่บได้กินเขาวะข่อยไปหาหมอวันโอ้ยอ่อนโอ้ยข่อยไปนั่นตายอยู่ข่อยเมื่อเขาบางคลามเจ้าหนูไปจ้า
เดี๋ยว บ่มี บางเจ้าก็เขาเจ้าก็หากันมาวางลงทุกคนเลย เผื่อเขาเจ้าเลิกนี่ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า
เอา
หนึ่งลูกชิ้นทุกคน
ไหน เอาบ่
เอาแบบบ่ทันได้นึ่งเป็นหยัง
แล้วแต่ไปเอาไป
โอ้ยเด้เด้
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
ไปใช้หมูยอน่ะ
อันอันใส่น้ำบ่
ใช่
หน่อยหนึ่งบ่
เบิ่งลองถามเบิ่งก่อน
ใส่น้อยหนึ่ง
นี่นี่นี่
เท่าใดเนาะอันนี้
เออนี่
ให้เจ้าของเพิ่นผู้ใดเนาะ
อันนี้จักบาทก็
ร้อยเดียว
เอาบ่เราแบบนี้
อยู่บ้านละร้อยสิบ
หึ
อยู่บ้านละร้อยสิบบาท
แล้วแต่
เป็นเท่าไร
เอา
ต้นละจ้าให้มันขายต้นละเอาบ่เออ
เสียงก๋วยจั๊บมีอยู่บ่
เออ
ได้ไปแล้วแหนมวุ้นเส้นหนึ่งทุกคน
คอยก็จับกับมี
เอาอันนี้เนาะเราไปไว้ให้ร้อยปิ้งกินเนาะ
เอาจ้างให้ขายลูกชิ้นซอย
อันนี้ได้เนาะจักบาทนี่
กินสิอิ่มบ่ลูก
จักบาทบ่อัน
ร้อยเดียวลูก
วางก่อน
เอาร้อยหนึ่งบ่
<laughs>
เอาสองอันติ
บ่เอาอันเดียว
โอ้ยกับบาทเสียวกูอ่ะ
ถามเบิ่งซื่อ
เออ
ลูกชิ้นปลาได้จ้ะบ่ได้เอาบ่
เออ
บ่เอา
เอาสองบ่ลูก
บ่ของของเพิ่นตัวน่ะ
เออของเพิ่นอันหนึ่งโอ้คนหนึ่งว่าราคาสวยข่อยเพิ่น บ่ได้ อ้าวใส่ อ้าว เอาข้าม
มาเลาะตลาดบ้านอืมอันน้อยปังทุกคนมื้อนี้ตลาดเช้าหรือว่าเป็นตลาดนัดเนาะ นานๆทีทุกคน จั่งได้มา
บ่ใส่เนาะน้ำจิ้มเนาะ ย่างเองก็ได้นะเออบ่ต้อง
แม่บุญเสร็จ
บ่ของกินนั่นแหละแต่
ไปไปเบิ่งปะ
เอาแม่เอาเงินบ่
ต้มเครื่องใน จะเอาอีกบ่ มักกะโพดเฮ้ย
สามหน่วยบ่
เอ๊ะทำดูมาต้มบักหลา
สามหน่วยเศร้าบ่จ๊ะ
อืม เงินบาทสามบาท
โอ้ภาษาบาทก็เอาอีกแล้ว
ทงในไหนบ่มักกะโพด
เออมันต้องละเศร้าบาท
มันแล้วบ่ดู
งามคือกัน
แล้วแต่
ของเนาะ
อืม
งามอยู่
จ่ายเงินจ้า
<laughs> น้องเติ้ลพี่น้องลูกแต่เด็กแท้ๆว่า <laughs> บักหลายยังบ่ตื่น อันนี้เด้
เลาะตลาดบอกกันแน่
เก่าเพิ่นมักใช่ไหม
โทรมายัง
เอาบ่มาบ่
มาเลาะตลาดเพิ่น กินมืดแล้วเฮ็ดธุรกิจ มันเก้าบาทร้านถั่วดำ
อันนี้กล่องแนวใด
กล่องละเก้าบาทเด้อ มีแนวคีบข้างแน่ให้แต่คีบบ่ทัน ผู้ชายเอามือ
นี่แหละเอากล่องนี้แหละ
สิบบาทพุ่นน่ะ
ไม่ได้
เอากล่องตัวนี้
อืม
จ้าวะ
อันละสิบบาทแซ่บได้
ฮะ อะไร
กรอบคักคือหยังนี่มาใหม่ๆเลย
สิบบาทแม่นบ่
สิบบาท น้องค้าไก่
เมื่อยลูกหลาน
หึเอาโลดแล้ว
นี่มาใส่นี่ก็ได้นี่ใส่น้ำกันก็ได้
พอดีเป็นสามสิบเนาะ
เป็นสามสิบแมน เอาอย่างหนึ่งเนาะเอาแม่นี่ตัวนี้แซ่บเลยใส่สับปะรดนี่แซ่บเด้อนี่ค่ะ เอาตัวนั้นก็ได้เอาโลด
ใส่หยังก็
เมื่อ
อ่าใส่
ใส่
ใส่ขอบใจ
คือสิได้กลับแล้วบ่บัดนี้
<laughs>
ยังพักบัวนะแล้วซื้อในใช้ซื้อให้เรา
ผักทั่วคือกระดกเบี้ยแท้ เฮ้ย ได้ยังไงลำเลย
มาทำได้ยัง
ใส่กล้วยหอมเนาะคันอีพอนะ
เอา ไม่อึดยัง
สิได้กลับแล้วทุกคนเลย ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว ได้ของสองสามอย่างนี่แหละทุกคน ร้านขายหมู <laughs> ลูกค้าหุ้มลุ่มพอค้าเลยทุกคน ขายดิบขายดีค่ะ
มาควนซอยแน่พักบัวเลยนี่ กำละสิบบาทหนึ่งร้อย สามกำสามบาท
เงิน
เอามัดหนึ่งกำหนึ่ง
เออเอากัน
พากันมาซื้ออีกนะ
ซื้อแนวกิน <laughs> ได้ยังแหน่บ่าวขวัญเบิ่ง
มากระโพด
งบสามร้อยพี่น้อง
แม่น งามเนาะ ของเจ้าปลูกเองวะ
ปลูกเองแหละในคันน้องหัน
อืม
ไอ้หน้าหันนะ
มือคืนนี้นะ
เฮ็ดนานบ่กินแล้ว
อ้าทุกคนพอดีแขนหนึ่ง
อันน่ะเอาปลูกได้เซยได้เนาะ
พอไปปลูก
เอาไปปลูก
โอ้
ได้แล้วตัดแล้วก็เอาปลูก
เออตัดแล้วก็ปลูกพอดีละปลูกในเฮือน
เออ
อืมปลูกใส่ห่างใส่กุใส่หยัง
เออบ่บ่ทันได้ล้างน้ำบ่นี่
บ
นี่นะ
่
เออ
ไป
ยังเหลือสิบบาท <laughs> ซื้อหยัง <laughs> อะไรทุกคนน้องมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าสบายดี